ผมเชื่อทุกคนจะมีความหวังนะครับ แม้มันจะดูเป็นไปไม่ได้ในสายตาใครก็ตาม แต่เชื่อเถอะครับ คุณไม่ได้ต้องการให้ใครมาตัดสินคุณขนาดนั้น เพราะคุณนั่นแหละครับ คือผู้ที่รับผลการกระทำนั้นเอง คงมีบ้างที่วันนี้เราเหนื่อยหรือเราท้อ แต่อย่าลืมนะครับ ความสำเร็จที่คุณมีในวันนี้ คือผลลัพธ์ของความพยายาม ในอดีตของเราเอง สู้ต่อไปนะครับ แม้ในวันที่คุณยังมองไม่เห็น เดินต่อไปข้างหน้า เพราะมีแต่คุณที่รู้ว่ามันยากแค่ไหน เก็บเกี่ยวทุกความสำเร็จเล็กๆ เพื่อมองดูในวันที่ต้นไม้แห่งความสำเร็จของคุณเติบโต เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เพราะผมเองก็ต้องพยายามเหมือนกัน